ครับ สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกคนนะครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการชมนะครับ มื้อนี้ จะพามาดู วิธี ตำส้มบักตูมนะครับ บักตูมบ้านเราเพิ่นตำจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ
ขั้นตอนขั้นตอนการฟัก
ขั้นตอนนะครับ
หมกตูม
ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องถาก
มะตูม
ถากเปลือกมันออกซะก่อนนะครับ ถากเปลือกมะตูมนะครับ บักตูมหน่วยใหญ่แรงนะครับ ขั้นตอนนะครับมาถากเปลือกมันออกให้มันเหลือแต่ทางในมันนะครับเราก็มาสับนะครับ นี่นะครับ โดยแม่บ้านนะครับเป็นคนเฮ็ด
นี่ก็สิพามาตำหมักตูมนะสวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาตำหมักตูมของแปลก ตูมที่เราเอาไปต้มเป็นยาเป็นน้ำกินนะนะ ก่อนตำเราก็ต้อง อ่า ฟักเปลือกมันออกก่อน ขั้นตอนมันยากนิดนึงแต่ว่า ทางบ้านเราก็มักกินมันแซ่บมันหอม เป็นยานะ ฟักเปลือกออกแล้วเราก็มาล้างล้างแล้วก็มาสับ เทื่อก็ใส่ที่ขูดเอาเพราะว่าหยังว่ามัน เป็นมียางเดี๋ยวถือยางมันออกมันสิบ่อร่อยมันก็สิขมมันก็สิเหนียว
มะตูม อืม ที่เกิดอยู่นำบ้านเรานั่นล่ะครับ ต้นใหญ่ใหญ่สูงสูงครับ แต่ว่าซุมื้อเพิ่นสิมีพันธุ์ของเพิ่นมา มาขายนะครับ เราก็เอามาปลูกก็ใหญ่เร็วนะครับบักตูม ขั้นตอนในการ เอ่อ ก็เครื่องปรุงก็มีนะครับ เครื่องเทศก็มีหลายอย่างนะครับ เป็นหอมนะครับ ก็ คือเราตำมะละกอนี่ล่ะครับ
ตำบักตูมเราต้องใส่ผักชีลาวกับต้นหอมมาดับกลิ่นบักตูมนะคะ
อืม อืม ครับ เห็นบ่ ใส่ส้มอยู่บ่ครับ
ใส่บักขามบักขามเปียกหรือจะเป็นมดแดงก็ได้ ต้องใส่ส้มนำ
ต้องถามผู้รู้นะครับ
สมัยโบราณแต่ก่อนเขาบ่มีค่อยมีบักขามเนาะเขาก็จะใส่มดแดง
เห็นบ่ครับเรา สับสับสับมันก็เฮ็ดคล้ายเอ่อสับมะละกอนะครับ แต่ว่าถ้าสับแล้วเราก็ต้องเอาลงน้ำนะครับ จะให้อร่อยจะให้แซ่บต้องมีปลิ้งปลานะครับย่างปลาสดๆนะครับไม่กินกับนะครับ เป็นเมนูแปลกอีกหนึ่งนะครับของเอ่อชุมชน บ้านวังยางนะครับหนึ่งเดียวในโลกแหละครับ คือตำบักตูมนะครับ ตำบักตูมแล้วก็จะมีตำสายบัวทางใด เคยกินตำสายบัวทางใดเอ่อเคยกินอ่า ตำมะตูมนะครับเม้นใต้คลิปผมได้เลยนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ มาตามนะครับมาเยี่ยม มาเยือนนะครับถึงบ้านถึงช่องนะครับ นักล่าเห็ดก็จะไปหากินกับปุ่นถึงเฮือนถึงซาน เอฟ ซี คือกันนะครับ ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ จะไล่ดูนะครับว่ามีไผใน ในช่วงที่ผมเอ่อ ขึ้นไลฟ์สดนะครับแล้วก็ว่าหลังคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะตาม ตอบเม่นแล้วก็จะไปดูบ้านนำนะครับเพื่อเราจะไปกดกำลังใจให้กันนะครับเนาะเอาใจไปให้กันนะครับเนาะ การตำบักตูมนี่ทางใดบ่เคยเฮ็ดก็จะไปเฮ็ดนะครับควร ใช้พิจารณญาณนะครับในการดูและการชมนะครับการตำมะตูมนะครับ
ต้องลองค่ะ ต้องลอง ว่ามันอร่อยอะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยบ่ต้องพูดถึงนะครับของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะครับเนาะ ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะครับ นี่ครับเพิ่นเอ่อสับแล้วเพิ่นจะขูดเอานะครับย่านยางมันออกมานะครับ ขูดแล้วจะไปเฮ็ดจั่งใดเฒ่า
ขูดแล้วก็ไปล้าง ล้าง ล้างก่อนจะไปตำ
ขูดแล้วก็เอาเอ่อ
ต้องล้างออกหนึ่งน้ำสองน้ำ
ครับเพิ่นว่าอ่าขูดแล้วหรือว่าสับแล้วต้องเอาไปล้างน้ำนะครับอย่างน้อยก็ให้มัน
แล้วแต่ค่ะคันยางบ่ออกหลายเฮายางบ่มียางเฮาก็ล้างแค่น้ำเดียว
ถ้ายางออกหลายก็ล้างสองน้ำนะครับเป็นหยังคือล้างยางมันออกยางมันจะเฮ็ดให้เรา มันเป็นหยังเกาะมันมีกลิ่นแปลกๆนะครับ
ยางมันก็เฮ็ดให้ขมตัวยางมะตูม
แล้วก็มันยางมะตูมล่ะเพิ่นว่ามันขมนะครับ
แต่ส่วนมากขูดเขาจะบ่ให้มียางออกมา
ครั้งแรกนะครับ
ใกล้จะถึงยางก็ต้องหยุดหยุดเอาเนื้อมา
ครั้งแรกนะครับที่ผมมาอยู่บ้าน อยู่บ้านนี้นะครับบ้านแฟน ผมได้ยินว่าตำบักตูมผมงงเลยนะครับว่าเอ้าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ครับเดี๋ยว
ดูมันเปลือกแข็งแม่นบ่เขากินจั่งใดมัน
แม่นมันแปลกแต่ว่ามันเปลือกแข็งบ่คือมันฝานบ่ได้มันอ่าคือมะละกอนะครับ ผมมาเห็นเพิ่นสับสับว่าหั้นก็ลืมถ่ายตอนเพิ่นสับให้เบิ่งนะครับ
เขากินจั่งใดแม่นบ่ตอนแรกไผก็ว่าเปลือกตูมแข็งเขากินจั่งใด
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะครับ ช่องพันธมิตรหลังน้อยหลังใหญ่นะครับที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เราจะไปพร้อมกันนะครับ ไปเยี่ยมบ้าน หลังเล็กหลังน้อยบ่ได้ บ่ได้ว่าหลังน้อยหลังเล็กนะครับ ผมก็เอาใจไปฝากเบิดคุหลังนะครับถ้าเขามาหาผมนะครับ เขามาเม้นใต้ คลิปของผมทุกคลิปนะครับ ผมก็จะไปเยี่ยมบ้านนะครับ ขั้นแรกนะครับต้องไปเยี่ยมไปกด หัวใจไว้ซะก่อนนะครับ ถ้าเราไปกดปุ๊บ พี่จูเขาจะดูแปลกๆนะครับเป็นหยังคือมาพร้อมกันนี่นะครับ เขาสิหาว่าเราเตรียมกันนะครับ เขาสิหาว่าขี้ตั๋วเขานะครับ เพราะว่าพี่ยูนี่คนทำงานในพี่ยูมีแต่คนสุดยอดนะครับ มีแต่หัวกะทินะครับทำงานอยู่เอ่อทำงานเอ่อดูแล YouTube กับ Google นะครับ เขาสิหาว่าเรา บ่เตรียมกันนะครับ มาตั๋วเขานั่นแหละครับเว้าง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามีคลิปออกมาก่อนเราจะไปกดติดตามเราก็เบิ่งจนจบคลิปซะก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ในการ เราจะเอ่อติดตามกันนะครับ ก่อนเราสิฝากใจนะครับต้องเบิ่งคลิปอย่างน้อยก็ จนจบคลิปเราก็หาเบิ่งแต่คลิปสั้นๆนะครับเนาะ เบิ่งจบแล้วเราก็จั่งกดใจให้กันนะครับ ก็ขอฝากนะครับก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ ผู้เพิ่นที่มีความรู้เพิ่นก็ได้บอกนะครับ พันธมิตรนะครับ ทุกช่องเพิ่นจะบอกกันนะครับ แล้วก็ห้ามกดรูปเอ่อ YouTube นะครับ ลงไปในตอนเราไลฟ์สดนะครับ มันผิดระเบียบเพิ่น เขาหาว่าเราไปโปรโมตนะครับให้คนติดตามเขานะครับ มันจะบ่ได้พี่ยูเก่งนะครับ แล้วก็เอารูปโปรไฟล์คนอื่นนะครับ เอาลิงก์เอา คลิปคนอื่นเราดูดมามาลงก็ผิดนะครับพี่ยูเพิ่นจะบ่ให้โอกาสนะครับ ถ้าเราโดนเพิ่นเฮ็ดแล้วเราจะมาตั้งอีกยากแรงนะครับ ต้องเปลี่ยนชื่อไปตลอดนะครับ แล้วก็มันจะบ่คุ้มนะครับ สมมุติว่าเรามียอดผู้ติดตาม สองพัน เราเฮ็ดผิดกฎเพิ่น เราไปสร้างขึ้นมานี่โอ้ยเพื่อสิได้นะครับ คนสองคน เอฟ ซี นี่โอ้ยยากแรงนะครับ เพื่อสิได้บ่แม่นว่าเราสิหากันง่ายๆนะครับ ก็เป็นหยังเราก็อย่าเฮ็ดให้มันผิดกฎของเพิ่นเนาะครับเนาะเราก็อยู่ในระเบียบของเพิ่น ก่อนสิไปเอาเอ่อคลิปคนอื่นลิงก์คนอื่นมาเราต้องขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของภาพนะครับ นี่คือกันนะครับนี่ ผมบ่ลิขสิทธิ์ดอกครับตำบักตูมไผเฮ็ดเป็นก็เฮ็ด <laughs> นะครับ ไผบ่เคยกินก็เฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ
จะได้เนื้ออย่างนี้นะคะ
นี่ครับเห็นบ่นี่คล้ายๆมะละกอเราเลยเนื้อเหลือง ว่ามัน งามนะครับว่าแม่นทองคำ กินก็แซ่บนะครับรสชาตินะครับสำหรับผู้ชอบนะครับ นี่แหละครับเมนูใหม่นะครับเนาะ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนเพิ่นอ่า เอาไปกินไปทานนะครับเฮากินสิตำใส่กินข้าวเที่ยงนั่นแหละครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นตำเพิ่นอ่าตอนอ่า กินเฮาจะถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ และที่สำคัญขาดบ่ได้ก็คือผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวผักชีกุ้งนะครับหอมนะครับเพื่อเฮาป้องกัน กลิ่นของมะตูมนะครับ
ดับกลิ่นหมด
มันจะดับกลิ่นได้นะครับเป็นผักชีลาวผักชีหอมกุ้งจังซั่นนะครับหอมนะครับทุกอย่างนะครับบ่ต้องใส่นะครับ
ออกมาก็ลงซะก่อนไปหาแนวมาผักมาตำใส่
พอดีแหละเพิ่นว่าลงซะก่อนเพิ่นว่า ยายหนูเพิ่นว่าให้ลงซะก่อนเดี๋ยวผมจะไปหาผักมาพอดีล่ะครับไปหาผักมาให้เพิ่นใส่กับตำบักตูมนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ